มีเ้เป็นออนไลน์เจ้าแรกของเมืองไทยที่เป็นค้าส่งค้าปีขึ้นออนไลน์ต้นทุนของสินค้าของเราเราบอกเลยครับว่าเราให้ท่านได้โดยที่คุณไม่ต้องนะไประดมสต็อกเราให้ถูกตั้งแต่ชิ้นแรกเราไม่ได้บวกกาไรเข้าไปในต้นทุนเรามีทั้งแลตฟอร์มแล้วก็มีสาขารวมถึงแฟรนไชส์ในรูปแบบของออนไลน์ด้วยนะปัจจุบันนี้ก็เติบโตเข้าเป็นหลักหลายร้อยร้านแล้วก็เชื่อว,ว่าพันล้านนี่เร็วๆนี้แน่นอนครับ ต้องบอกรับว่าผมเองเป็นคนหนึ่งที่เติบโตแล้วก็ลืมตาอ้าปากได้จากวงการนี้ซึ่งนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของพวาคิดที่ว่าถ้าผมเองอ่ะครับสามารถที่จะเติบโตจากวงการนี้ได้ผมเองก็เลยจับในรูปแบบของความสําเร็จที่เคยประสบความสาเร็จมาและแก้เป็นพอยต์ต่างๆให้กับตัวเองได้แล้วผมอยู่ในวงการนี้คือมา18ปีแล้วเราเติบโตตามขั้นตอนเลยเราก็เข้ามาทาเป็นรูปแบบของทั้งแฟรนไชส์ทั้งแพลตฟอร์มโชคดีมากๆเลยเราได้รับโอกาสจากทางภาครัฐแล้วก็เอ,อกชนได้รับการผลักดันและก็สนับสนุนจากกรมพัฒนาาาธุธธธารรกกิจค้ าได้รับมาตรดานแฟรนไชส์ในปี2560แล้วเราเองยังอยู่ในกิจกรรมของทางสภาอุตสาหากรรมในโปรเจกต์ Startup Connect ปี2566ที่ผ่านมาเป็นที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนณเวลานี้ด้วยนะครับ จริงจงเลยที่จะเป็นตัวที่วัดแล้วก็เป็นตัวปัจจัยสําคัญที่จะทําให้คนที่เข้ามาในวงการนี้ประสบความสำเร็จคือเรื่องของต้นทุนเราบอกเลยครับว่าเราให้ท่านได้โดยที่คุณไม่ต้องนะไปดมสตอ็อกเราให้ถูกตั้งแต่ชิ้นแรกเปรียบเสมือนว่าคุณเองคอนเน็กแล้วก็ติดต่อเองจากโรงงานหรือแม้กระทั่งเจ้าของแบรนด์โดยตรงนะเพราะเราเองไม่ได้มีนโยบายในการที่จะบวกสินค้าเข้าไปในต้นทุนเราจะเป็นฟุ m เมนที่คอยช่วยให้คุณเองประสบความสําเร็จนะครับเราไม่ใช่คู่แข่งใครนะครับเราเองเป็นผูสน้สนับสนุนแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์กับทุกๆคนที่่อยูในวงก แ,และความงามของเมืองไทยอย่างที่บอกครับว่าเราบอกตัวเองครับว่าเราเป็นฟูลเฟมเมนต์ของวงการเครื่องสําอางแล้วก็มินิหรือว่าไมโครอีโคซิสเ็มของวงการเครื่องสําอางนะครับเพราะนั้นแล้วโซลูชันของเราก็จะมีหลากหลายแล้วก็อีกโซลูชันหนึ่งก็คือแมทชิ่งระหว่างผู้ประกอบการโรงงานผลิตกับผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของแบรนด์นั่นเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมอยู่ในแพลตฟอร์มของบ i โคนะครับแพลตฟอร์มบ i โคปัจจุบันมีผู้เข้าเยี่ยมชมต่อวันหลักหมื่นนะครับในส่วนของผู้ที่ใช้งานไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบเปิดชช่่่ออองสสาาาขหรรืวววเปิิดแแบบบููตตต้้ััััโโนมอมอม24ลกค ขายแบบออนไลน์ไปแล้วเนี่ยเขาว่าหลักพันเรามีสาขาทั่วประเทศคุมทุกพื้นที่ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อก๊อปนะคะจิตรดาเย็นเยี่ยมค่ะก่อนนั้นนี้นะทำธุรกิจเองผลิตสินค้าเองซึ่งไม่มีทีมงานอะไรเลยทําตัวคนเดียวแต่พอก็ไปมารู้จักกับบีโคก็คือมีทีมงานคอยซัพพอร์ตและดูแลก๊อปทุกอย่างเลยหลังจากที่ก๊อปเข้ามาร่วมเป็นแฟรนไชส์บีโคนะคะก๊อปสามารถคืนทุนได้ตั้งแต่เดือนแรกเลยแล้วก็คิดว่าบีโคเนี่ยเป็นช่องทางหารายได้ที่มีความมั่นคงอีกช่องทางหนึ่งที่ดีมากๆเลยค่ะก๊อปทอาชีพเป็นแมคค้าออนไลน์นะคะแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมีปัญหา Be โก้เนี่ยบีโก้ตอบโจทย์ตรงนี้มากๆผลตอบรับที่ได้มาสิ่งแรกเลยคือตอบโจทย์และตรงใจเรามากๆใครที่ทําอาชีพแมคคาออนไลน์นะคะแล้วก็ชอบในเรื่องความสวยความงามเครื่องสําอางอะไรพวกนี้บีโก้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะขอขอบคุณทาง b ีโก้แล้วก็ทีมงานของ b e โก้นะคะที่ช่วยในทุกๆด้านเลยทําให้เราทํางานง่ายขึ้นจากที่คิดว่า Be โก้เนี่ยจะเป็นอาชีพรองกลายเป็นอาชีพหลักได้เลยค่ะ เป้าหมายหลักของทางบีโคเรานะครับเรามีความตั้งใจที่จะยกระดับพัฒนานและต่อย,ยอดวงการอุตสาหกรรมเครื่องสาอางและสกินแคร์ของเมืองไทยนะครับให้ทัดเทียมต่างประเทศของเรายังโตได้อีกหลายเท่าตัวและที่สําคัญคืออยากให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มของเรานะสามารถที่จะเติบโตในวงการนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดบ i โคเข้ามาช่วยจุดนี้ลบเพนทอยทุกอย่างให้กับผู้ประกอบการรายย่อยเพราะนั้นแล้วเนี่ยครับบิโคเองก็จะเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นได้แน่นอนสําหรับท่านที่สนใจ อยากจะเข้ามาในวงการขายส่งขายปรีกเครื่องสอําอางหรือแม้กระทั่งเข้ามาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจท่านสามารถที่จะติดต่อรายละเอียดตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทีมงานบิกโทุกคนพร้อมที่จะให้คําปรึกษาที่เหมาะสมกับการเริ่มต้นของท่านครับ